ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าสนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน ทิดบ้วนบางประมามาแล้วครับ เชิญท่านรับฟังเสียงกันเถิดหนา ทิดบ้วนคุยสาระแทรกวิชา มิเฮฮาตามประสาทิดบ้วนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ นะฮะเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ทิดบ้วนชวนคุยแล้วก็ถ้าเผื่อท่านติดตามวันเสาร์อาทิตย์ก็ตามติดทิดบ้วนอันนั้นก็เป็นการรับฟังเรื่องของประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาของทิดบ้วนบางประมานะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ทางโทรทัศน์ก็ช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 ตี 5:30 ถึง 6 โมงเช้าและทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ ท่านที่มีปัญหาเร่งด่วนติดตามชม Facebook สดนะฮะ วันจันทร์กับวันศุกร์ ทุ่มครึ่ง วันพุธ 1 ทุ่ม นะฮะอ้าวแล้วก็มีใครจะแนะนำ ให้ผมนำเรื่องราวอะไรมาคุยหรือจะสอบถามปัญหาใดๆนะฮะก็กรุณาฝากไว้ที่ LINE นะครับ ID Line 0819815881 ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้ก็เรื่องราวที่เรายังจะต้องคุยกัน ก็ยังเป็นเรื่องราวที่วนเวียนอยู่กับเรื่องของน้ำ ชีวิตมนุษย์ก็อย่างนี้แหละครับ เราก็อยู่กับดินน้ำลมไฟ นะฮะหรือผมมักจะพูดว่าดินน้ำอากาศและธรรมชาติของพืชและก็ธรรมชาติของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเราเข้าถึงดินเข้าถึงน้ำเข้าถึงอากาศและก็เข้าถึงธรรมชาติของสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เราก็ย่อมที่จะมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ดำเนินการได้ ทีนี้ท่านผู้ฟังจะสังเกตดูว่า เราก็วนเวียนอยู่กับเรื่องของน้ำท่วมฝนแล้ง นะฮะอันเนื่องจากความแปรปรวนแปรเปลี่ยนของธรรมชาติซึ่ง หลายส่วนนั้นเราควบคุมไม่ได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด นะฮะ บางส่วนนั้นเราผ่อนหนักเป็นเบาได้ บางส่วนนั้นเราบริหารจัดการได้ เราไปพูดในส่วนที่เราควบคุมไม่ได้ซะก่อนนะฮะ อย่างภาพน้ำท่วม ที่ ชินตาเนี่ย ในบ้านเราเนี่ยเราก็เคยเจอ กรณีของน้ำท่วมเมื่อปี 2554 นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ ที่รัฐเคนตักกี้ ที่สหรัฐอเมริกา ภาพข่าวเด็กหญิงตัวน้อยๆ ที่พาสุนัขซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยง ที่ใกล้ชิดของเธอ นะฮะว่ายน้ำแล้วก็หลบไปอยู่บนหน้าจั่วของหลังคาบ้าน นะครับ รอคอยความช่วยเหลือ อันนี้ก็เป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง นั่นหมายความว่าทรัพย์สินสิ่งของอีกมากมายต้องจมอยู่ใต้น้ำ นะในบ้านเรือนที่อยู่อาศัย นะครับ พี่น้องครับ นั่นก็เป็นภาพที่เราเห็นในต่างประเทศ และเราก็ไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้นในประเทศไทยของเรา แต่ทำยังไงได้ มนุษย์ทั้งโลกมันอยู่ด้วยกัน แล้วก็ เราก็ ไม่สามารถที่จะไป แก้ไขทุกอย่างได้ในเวลา วันเดียวเวลาเดียวแต่ผมก็บอกว่าทางรอดของเราก็คือว่าทุกคนต้องหยุดทำลายโลก ด้วยการที่ สร้างภาวะเรือนกระจก นะเผาสิ่งต่างๆนะขึ้นไปลอยบนท้องฟ้าทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ไม่ว่าในสถานอันใดและเร่งปลูกต้นไม้ ประชากรหนึ่งคนในโลก ปลูกต้นไม้ อย่างน้อยๆคนละ 1 ถึง 10 ต้น และที่ทิดบ้วนบางประมาพูดนี่ ผมปลูกนะครับ ผมปลูกหลายต้นแล้วโดยเฉพาะฤดูฝนปีนี้ พี่น้องครับ แต่ว่า เรื่องนี้ก็ต้องเป็น สำนึกของ ประชากรชาวโลก นะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราก็มีสิทธิ์ที่จะฝันมีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วผู้นำประเทศแต่ละประเทศเขาจะทำหรือไม่ทำหรือเขามัวแต่รบราฆ่าฟันเอาชีวิตประหัตประหารค้าอาวุธ แล้วก็มาทำลายล้างกันโดยที่จะต้องหันกลับไปใช้ พลังงานจากถ่านหินแล้วก็ฟืน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าเศร้าเพราะว่าการทะเลาะเบาะแว้งแย่งกันใหญ่แย่งกันโต นะฮะนี่ผมจำได้เลยเมื่อสมัยผมหนุ่มๆมีน้องคนหนึ่งเขาเขียนบทกลอนไว้บทหนึ่ง เขาบอกว่า แย่งกันใหญ่แย่งกันโต เป็นช่องโหว่ เดี๋ยวผมประยุกต์เลยว่าแย่งกันใหญ่แย่งกันโตเป็นช่องโหว่ให้โลกสิ้น ทินจักรวาล <laughs> ประยุกต์ไปเป็นอย่างนั้นเลย ทีนี้พี่น้องครับ เมื่อเร็วๆนี้ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านว่าท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ ท่านก็มีแนวคิด เรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วม ระยะยาวในกรุงเทพมหานคร ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ใครๆก็พูดแต่อุโมงค์ยักษ์อุโมงค์ยักษ์ แล้วก็เฝ้ารอรอรอว่า เมื่อไหร่อุโมงค์ยักษ์มันจะเสร็จ นะแล้วมันจะต้องใช้งบประมาณกันไปอีกกี่มากน้อย นะฮะมันจึงจะเสร็จ แล้วมีอุโมงค์แต่ถ้า น้ำมันถูกอุดถูกตันซะก่อน โดยที่น้ำมันไม่ไหลลงอุโมงค์ อย่างเนี้ย มันจะระบายน้ำได้ยังไงเหมือนที่ใช้คำว่าเส้นเลือดฝอยมันอุดตันซะแล้ว ขยะเอ่ย นะรวมไปจนกระทั่งถึงช่องทางระบายน้ำที่จะไปสู่อุโมงค์นั้น นะมันไม่ถึง และท่านก็พูดถึงว่าการระบายน้ำที่เร็วและดี ก็คือการฟื้นฟูคลอง ที่ตื้นเขิน แล้วก็บูรณะให้คลองนั้นกลับมา รองรับน้ำได้เพราะว่าคลองในกรุงเทพมหานครนั้นมีเยอะในขณะเดียวกันก็ มันตื้นเขิน นะครับเพราะฉะนั้น วิธีคิดแบบนี้ ก็ต้องบอกว่า ผมก็ไม่ใช่ลอกเลียนแบบหรือลอกเลียนก็ไม่เป็นไร นะแต่ว่าผมก็เคยพูด เรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมในระดับประเทศ นะ ที่ว่าถ้าเราปล่อยให้สภาพธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้มันก็แก้ไม่ได้แล้ววิธีคิด ก็ต้องบอกว่าตรงกับท่านอาจารย์ชัชชาตินะครับ คืออะไรครับ ก็คือว่า ผมเคยพูดถึงโครงการปลูกป่า ริมแม่น้ำต่างๆ ป่าปิงป่าวังป่ายมป่าน่านท่าจีนแม่กลอง เจ้าพระยาป่าสักนะฮะบางประกงอะไรก็แล้วแต่ หรือจะไปทางอีสานจะเป็นแม่น้ำสายไหนก็สุดแท้ นะฮะเพราะอะไรครับ เพราะว่า พื้นที่ริมแม่น้ำเนี่ย เราถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ นะ เป็นพื้นที่สาธารณะใครจะอยู่อาศัยจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ เมื่อไหร่ที่ทางราชการมีความประสงค์ต้องการที่จะปลูกป่า นะก็ต้องไม่มีใครมาห้ามมาคัดค้านได้ ถามว่าไอ้ที่บ้วนบางประมาพูดเนี่ย แล้วแกทำหรือเปล่า ทำครับ ใครลองไปยืนอยู่ที่ หน้าวัดพยัคฆารามที่สุพรรณบุรี แล้วมองข้ามแม่น้ำมา นะ มองข้ามแม่น้ำมาเอียงขวาเล็กน้อย ท่านจะเห็นต้นไม้ใหญ่มีป่าใหญ่อยู่ยอมหนึ่ง นั่นแหละครับบ้านผม แล้วผมปลูกป่าริมแม่น้ำ นะฮะ ด้วยเหตุผลที่จะเกิดผลดีหลายประการ ทีนี้ วิธีการที่จะได้มาสองแรงบวก ก็คือการฟื้นชีวิตแม่น้ำ ที่ เราเรียกแม่น้ำที่ตื้นเขิน ในยุคปัจจุบัน ผมใช้คำว่าแม่น้ำตาย นะฮะแม่น้ำตาย ทำยังไงให้กลับมาเป็นแม่น้ำที่มีชีวิตแม่น้ำเป็น คืออะไรครับ คือว่า แม่น้ำที่ตื้นเขินในยุคปัจจุบันเนี่ย พอน้ำมาใช่ไหมครับ น้ำระบายมาจากเขื่อนจากไหนก็แล้วแต่ละครับ ปริมาตรของน้ำปริมาณน้ำ พอมาจำนวนหนึ่ง มันก็เริ่มล้นตลิ่ง เพราะความจุของแม่น้ำนั้นมันน้อย ท่านไปดูครับ หน้าแล้ง แม่น้ำเจ้าพระยาผมเคยไปบ้านเพื่อนที่สิงห์บุรี พอหน้าแล้งนั้น เห็นโขดสันดอนเนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมด นะแทบจะเดินได้เลยบางครั้ง นะ ขับรถผ่านไปจังหวัดตาก นะเวลาข้ามสะพานที่จะเข้าจังหวัดตาก มองไปซ้ายมือ ก็จะเห็นสันดอนแทบจะเรียกว่าเดินข้ามแม่น้ำกันได้แล้ว นี่เราจะได้เห็นว่าในอดีตนั้นน่ะ มีแม่น้ำที่ถูกตะกอนดินพัดพามาเป็นอย่างนี้แล้วก็เส้นทางไหลของน้ำก็แปรเปลี่ยนไป แต่ว่า ถ้าเราจะฟื้นฟูด้วยการที่ อย่าเสียดายดินในแม่น้ำอย่ายึดถือว่าเป็นของหลวงไม่ได้ใครจะมาขุดไปใช้ต้องอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เลยครับ ใครจะเอาไปใช้มาเลย มาช่วยกันขุด นะฮะ คุณจะเอาไปถมที่คุณจะเอาไปทำอะไรเชิญ แล้วเรื่องนี้นะฮะ วิธีการที่จะทำได้เร็วเนี่ย ก็แค่เพียงว่า ถ้าเผื่อทาง ราชการโดยสายตรงก็น่าจะเป็นมหาดไทย นะซึ่งมีหน้าที่ดูแล องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอยู่แล้ว นะสั่งการไปเลยครับ ว่า นโยบายการพัฒนาอบต.ให้มุ่งเน้น เรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม และฝนแล้ง นะ ถ้านโยบายไปแบบนี้ มันก็จะเกิดกรณีอย่างแก้ภัยแล้ง ก็คือต้องปลูกป่า นะเพื่อสร้างน้ำ แล้วก็สร้างแหล่งน้ำ นะขุดบ่อสาธารณะที่จะเก็บกักน้ำ และไอ้บ่อที่มันจะเก็บกักน้ำเนี่ย มันจะกลายเป็นบ่อรองรับน้ำส่วนเกินในชุมชนด้วย นะ แล้วก็อบต.ไหน ที่มีแม่น้ำลำคลองไหลผ่าน นะครับ ก็จะได้มีการขุดลอกแม่น้ำลำคลองเหล่านั้น ให้ลึก นะครับ ถามว่าแล้วดินเอาไปไหน อ้าวดินก็ ทำไปได้ในหลายลักษณะ ลักษณะหนึ่ง ในส่วนราชการ ถ้าสมมุติว่า จะมีที่ตรงไหนไหมที่ต้องพัฒนาปรับปรุงเอาไปถมที่ ส่วนที่สอง เอกชนไหนต้องการไหมถ้าต้องการ คุณต้องเอารถมาช่วยขุด แล้วคุณก็เอาดินไปเลย หรือชาวบ้าน นะ มีนะครับในอดีตเราก็ขุดด้วยมือเปล่ากันมาแล้ว ใครอยากได้มาเอา นะในที่ตื้นที่เขินซึ่งการแก้ปัญหาน้ำท่วมต้องแก้ตอนฤดูแล้ง งานที่ผมพูดนี่คืองานในช่วงฤดูแล้ง นะฮะที่นี้ทำไมมาพูดเดี๋ยวนี้เอาก็พูดเดี๋ยวนี้เพื่อว่าถ้าเผื่อมีคนฟัง ก็จะได้ไปเป็นนโยบาย สิ้นฤดูฝนปีนี้ใครจะมาขุดใครจะมาทำ ก็มาขุดไป นะเราก็หวังแต่ว่าแม่น้ำลำคลองหนองบึง ลึก นะแล้วก็ ไอ้ส่วนที่ถ้าขุดเอาไปไม่ได้เอาไปไหนดินมันไม่ได้ต้องขนไปไหน ก็ง่ายๆเลยครับ ขุดขึ้นมาแล้ว ก็โปะ ชายตลิ่งนั่นแหละ ชายตลิ่งที่ชำรุดทรุดโทรม นะ โปะชายตลิ่งตรงนั้นอย่าปล่อยให้ตลิ่งเนี่ยเป็นตลิ่งล้นๆครับเพราะว่าถ้าฝนมันชะล้างลงมาแล้วเนี่ย มันก็จะพาเอาดินลงน้ำอยู่ดี พอเราเอามาโปะเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยนะครับ ปลูกเลยครับ ปลูกอะไรฮะ ท่านจะเอาหญ้าแฝกมาปลูกไหม หญ้าแฝกไม่มีปล่อยให้หญ้าธรรมชาติขึ้นปกคลุมครับ นะฮะ แล้วก็ เอาต้นไม้มาปลูกป่าครับพอต้นไม้มันใหญ่มันโตมันแผ่ นะฮะ ใบเนี่ย เวลามันแผ่อยู่ริมแม่น้ำราก มันก็จะจับดิน นะครับรากมันจะจับดิน ยึดดินไว้แล้วก็ใบที่มันแผ่ออกมาเนี่ยพอฝนตกลงมาเนี่ยนะครับเม็ดฝนมันไม่กระแทกดินโดยตรงมันตกลงบนยอดไม้แล้วมันก็พล่างพรมลงมานะฮะทีนี้ก็แล้วแต่ละครับว่าจะเอาต้นไม้อะไรที่มันอึดๆทนๆนะฮะ ไทรก็โอ้โห อยู่ไปแต่ว่ารากมันจะขึ้นไปรบกวนชาวบ้านเท่านั้นเองนะครับมะกอกน้ำนี่ก็เป็นพืชริมน้ำที่ เจริญเติบโตได้มะพร้าวปลูกเข้าไปทีๆก็ช่วยยึดจับตลิ่งเอาไว้หรือจะอะไรก็แล้วแต่ดูครับว่า ในแต่ละท้องที่ในแต่ละท้องถิ่นนั้นนะ เมื่อแม่น้ำลำคลองหนองบึงนั้นมันผ่านไปที่บ้านท่านเนี่ย <coughs> แถวบ้านเรา มันมีต้นไม้อะไรที่เขาเรียกว่า ไม้พื้นเมือง นะฮะ อย่างแถวบ้านผมสุพรรณบุรี ก็มีชื่อตำบลวังยาง นะอย่างเงี้ยก็แปลว่าโอ้ต้นยางมันก็ขึ้นได้ดีใช่ไหม หรือ บางที่บางแห่งนะแถวนครปฐมเนี่ยเขาเรียกบ้านอะไรหนองกระทุ่ม ก็แปลว่ามันก็มีต้นกระทุ่มแต่ไม้ที่ว่าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ดีอะไรล่ะครับ คำว่าไม้ดีหมายถึงว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นไม้คุณภาพนู่นนี่นั่นไม่ เพราะเราต้องการปลูกเพื่อป้องกันตลิ่งไม่ให้พังเราต้องการปลูกเพื่อเพิ่มปริมาณ ออกซิเจนเราต้องการปลูกเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าและเราจะได้ใช้ประโยชน์จากไม้ใช้สอยต่างๆเหล่านั้น และพอเมื่ออบต.ดำเนินการร่วมกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำ บ้านใคร อยู่ริมแม่น้ำ มีหน้าที่รักษา ป่าในส่วนพื้นที่ของตน นะครับ คือถ้าทำได้อย่างนี้ มันก็ดีกว่าปล่อยให้ชาวบ้านลุกล้ำลำน้ำ นะฮะสร้างสิ่งที่เป็นถาวรวัตถุอะไรต่อมีอะไรกันนะโดยที่ ไม่ได้ประโยชน์ ที่ผมพูดนี่ขออภัยที่จะต้องมาพูดซ้ำ แต่ไม่ใช่เพิ่งพูดครับ ผมพูดเรื่องนี้มา ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมปี 54 นะใครไปสืบค้นดูเทปรายการหรือว่าอะไรที่ท่านจะย้อนหลังไปดูได้ผมพูดมานานแล้ว แต่ไม่มีใครทำ ผมเคยฝากนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับผืนป่านะเขาก็ว่าเขาไม่ได้ไม่มีหน้าที่ในการที่ ดูแลในส่วนตรงนั้น นะ แต่จริงๆแล้วไม่ว่าใครจะรับผิดชอบหน้าที่มันก็ต้องช่วยกันพูดแล้วก็ดำเนินการ ทีนี้ ไอ้ที่จะพูดกันแบบ ฟังแล้วไม่รื่นหูก็คือว่า ส่วนมากเนี่ย ไอ้งบประมาณของเราที่มีเนี่ย เวลาจะทำอะไรเนี่ย คนมันไปคิดถึงแต่ว่าไอ้ทำอย่างนี้แล้วฉันจะได้ผลประโยชน์อะไร ลองคิดแบบใหม่ ลองคิดแบบไม่ต้องไปคำนึงถึงประโยชน์ตนแต่ว่ามุ่งไปที่ประโยชน์ประชาชน มุ่งไปที่ความเป็นอยู่นะทีนี้ท่านลองคิดดูนะครับ ฝนตกลงมาเท่าไหร่ นะแม่น้ำทุกสายรับน้ำไว้ได้หมด นะฮะ ปริมาณความจุของน้ำ ก็จะไม่ล้นตลิ่ง บ้านก็จะไม่ถูกน้ำท่วม นะครับ ในขณะเดียวกัน เวลาตอนหน้าแล้ง เราก็มีน้ำ ที่อยู่ใน แม่น้ำลำคลอง ไม่ใช่พอหน้าแล้ง ก็แห้ง นะ หน้าแล้งก็แห้งไม่มีน้ำ ไอ้พอหน้าน้ำมาน้ำก็ล้นตลิ่งท่วม มันเป็นปัญหาซ้ำซาก แล้วเรื่องนี้เนี่ย ผมเคยพูดถึงขนาด ก็มีคนโกรธผมนะฮะเคืองผม นะผมบอกว่า เรามองที่ผ่านมาเรามองกรุงเทพ เป็นประเทศไทย โดยที่ไม่ได้มองเมืองอื่นหรือเปล่า นะฮะ ผมบอกว่ากรุงเทพจะหลวมการจราจรจะไม่แออัด ไม่ต้องสร้างรถไฟฟ้า แต่ว่าให้เอาเงินไปพัฒนาแหล่งน้ำทั่วประเทศ นะ แล้วก็ไปพัฒนาเมืองใหญ่ให้ทัดเทียม นะครับจัดระบบคมนาคมให้ดี ในแต่ละเมืองนั่นน่ะมันไม่ได้แปลว่าจะต้องเอาผู้คนมาแออัดยัดทนานกันอยู่กันแบบแออัดมาก แต่มันจะต้องกระจาย ผู้คนไปในทุกเมืองทุกชุมชน เพราะอะไรคนมันก็แค่ว่า มีกินมีอยู่ปัจจัยสี่มีหรือยัง นะแต่ว่า ถ้า บ้านเมือง เราปัจจัยสี่ยังไม่มีที่จะเลี้ยงชีวิต แล้วจะมีประโยชน์อะไร ที่จะไปคุยว่าโอ้โห มีคนในบ้านเมืองเรา ไปติดอันดับรวยระดับโลก รวยไปเลย ใครอยากรวยให้เขารวยไปเลย แต่ของเรานั้นให้ทุกคนมีกินมีอยู่ นะฮะเหมือนคำที่บอกว่า จะทำยังไงให้ประชาชนนั้นมีกินมีอยู่ตามอัตภาพของแต่ละบุคคล นะฮะอันนี้แต่ละบุคคลมันกินอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ แนวคิดที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับ ถ้าเผื่อว่าท่านทราบว่า ชุมชนไหนที่ไหนหรือแม้กระทั่งชุมชนของท่านเองเนี่ย นะฮะถ้าเผื่อว่าได้ดำเนินการแล้วนะได้ทำแล้ว แล้วก็มีแบบอย่างมีตัวอย่างให้ดูเนี่ย ได้โปรดกรุณาแจ้งให้ผมทิดบ้วนบางประมาทราบด้วย เราจะได้นำมาประกาศเกียรติคุณว่า หมู่บ้านนั้นตำบลนั้นอำเภอนั้น เขาพร้อมจิตพร้อมใจกันตั้งแต่นายกอบต.ไล่ลงมาจนกระทั่งถึงชาวบ้านทั่วไปเนี่ยแหละครับช่วยกัน คืนชีพให้กับสายน้ำ แล้วก็ปลูกป่าริมชายน้ำ นะฮะถ้าเผื่อท่านทำได้อย่างนั้นได้โปรดกรุณาแจ้งมาอย่างผมด้วยผมจะได้ประกาศเกียรติคุณให้ท่านต่อไปแล้วก็อาจจะเป็นโมเดลเป็นรูปแบบนะฮะให้กับ ทุกๆแห่งได้ดำเนินการต่อไป ส่วนพื้นที่ทั่วไปนั้นถ้าเผื่อว่า ท่านสามารถที่จะ สร้างแหล่งรองรับน้ำส่วนเกินไม่ให้น้ำฝนนั้นหล่นลงไปตกลงมาแล้วก็ไหลลงทะเลไปทิ้งเปล่าไปอย่างน่าเสียดาย นะครับ พี่น้องครับอันนี้ก็ ดำเนินการนะฮะแต่ว่าถ้าจะขุดเพื่อจะปลูกพืช อันนี้ก็ต้องดูว่าที่ผมเคยพูดไปดินเค็มไหมมันอะไรต่ออะไรต่างๆมีผลกระทบอย่างนั้นไปแต่ถ้าลำพังนะเพื่อเก็บกักน้ำเพื่อเป็นแหล่งรองรับน้ำอย่างเดียวนั้นไม่ได้เป็นปัญหาครับ ท่านผู้ฟังที่ มีข้อคิดความเห็นอยากฟังเรื่องราวใดๆนะครับ กรุณาฝากข้อความไว้ทางไลน์นะฮะ ID Line 0819815881 กรุณาหลีกเลี่ยงการโทรนะฮะและขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตรผลผลิตเต็มร้อยต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน